สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาตำมะขามน้อยนำยายจ้ะ ให้พาตำมะขามน้อยใส่ปูดองนะจ๊ะเนาะ ตำมะขามใส่บักขามป้อมกับบักส้มมอจ้ะ ยายเอาทุบเอา ทุบใส่ถุงยางเนาะ สามอย่าง <laughs> มากินนำยายเด้อพี่น้อง เบิดทุกผู้ทุกคนล่ะจ้ะ พี่น้องใหม่พี่น้องเก่าเข้ามาชมยายก็กินนำยายจ้ะ ยายตำแซ่บๆ สู่กินจ้ะ ยายก็ตำใส่พริกแห้งเนาะจ้ะเนาะ ยายใส่พริกแห้ง ใส่บักขามน้อยกับบักขามป้อมกับบักส้มมอจ้ะ ใส่บักส้มมอสองหมาก ยายใส่ปูดองนะจ้ะเด้ ปูดองได้ ยายดองได้ 2 คืนนะจ้ะ ปูนาดอง แซ่บๆ จ้ะ ปกติเราใส่อีปูดิบนะจ้ะเนาะ นี่ยายดองใส่น้ำปลานะจ้ะ มัน ยายแกะเอาแต่อันนั้นมัน แต่เอิกมันนะจ้ะ ยายแกะเอาแต่เอิกมันนะจ้ะ ได้ 2 คืนแล้วจ้ะ บัดนี้ยายก็สิใส่ตู้เย็นไว้เด้ เพราะว่าถ้าได้ 2 คืนแล้วมันเป็นแล้วนะจ๊ะเนาะ ให้ใส่ตู้เย็นไว้ นี่ตัวมันมันนะจ๊ะ ตำใส่อีกบักขามเนาะ ใส่บักขามเนาะ มันติดกัน อันนี้น้ำปลา แล้วเบิ่งมันมันด้วยจ้ะ ยายบ่ใส่หลาย ยายมันเค็ม เพราะว่ามันเป็นน้ำอีปูดองแล้ว เนี่ย ยายดองแต่ละกระปุกนี่แหละจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ ตำยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง มื้อนี้มันแดดนะจ๊ะเนาะ เข้ามากินนำยายเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องใหม่พี่น้องเก่าเข้ามาชม เข้ามาคอมเมนต์ยาย มากินนำยายจ้ะ ยายสะออน อีปูกับบักขามน้อยมันถืกกันอยู่แล้วนะจ๊ะเนาะ ปกติเฮาไปไฮ่ไปนา เฮาตำอีปูน้อยใส่บักขามน้อยแหม มันแซ่บนะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึงจ้ะ ไม่ใส่น้ำตาล ใส่ผงชูรสไป ใส่น้ำปลาร้านะจ๊ะเนาะ ชิมจ้ะ พี่น้อง มาจ้า มา แซ่บๆ นำยายจ้ะ ตำมะขาม ตำมะขามน้อยใส่ปูดอง แซ่บ แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะที่เข้ามาชมยาย พี่น้องใหม่พี่น้องเก่าเข้ามาชมยาย คอมเมนต์ให้ยาย ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ มากินนำยายทุกผู้ทุกคนล่ะจ้ะ <laughs> ทีมช่างอยู่ซัมมิ่งกับ <laughs> อยู่กระปุกเนี่ยสปาแล้วจ้ะ เพิ่นเบิ่งคลิปยายดีดี มากินนำยาย แซ่บ กินคำใดก็แซ่บพี่น้อง พี่น้องใหม่พี่น้องเก่ามากินนำยายเด้อจ้ะเด้อ ยายเอิ้นเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ อยู่ฝั่งลาว อยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะจ้ะ อยู่เมืองไทยก็ได้ มากินนำยาย ถ้าเปิดเข้ามาคลิปนี่ ยายตำบักขามน้อยใส่อีปูดองจ้ะ แซ่บๆ แซ่บอีหลีจ้ะนี่ มันแดกเนาะนี่ ปกติก็กินอยู่ทุ่งนาเนาะจ้ะเนาะ ยามเฮาไปดำนา ไปหลกกล้า ไปอีหยัง ไปนา ไปไฮ่ เฮาตำบักขามน้อยอยู่ทุ่งนา ใส่อีปูดิบแหม แซ่บแซ่บ ทีมช่างมาเด้อ ทีมช่างซัมมิ่ง <laughs> เอิ้นทีมช่างก่อนจ้าพี่น้อง เพิ่นเบิ่งซุมื้อ เพิ่นเบิ่งยายซุมื้อ ตี 2 เพิ่นก็แชร์หากัน เพิ่นมักหลายกินตำส้มยายแหม ช่างอุ้ม ช่างแตง ช่างย่านะจ๊ะ อยู่ซัมมิ่งเด้อจ้ะเด้อ มากินนำยาย แล้วช่างอยู่กระปุกเนื้อสปา ช่างไม้ ช่างอ้อม ช่างกระปุกปลาแดก มากินนำยายเด้อจ้ะเด้อ แซ่บๆ มื้อนี้ เอิ้นพี่เอิ้นน้องเบิดสู่ผู้สู่คนล่ะจ้ะ พี่น้องใหม่พี่น้องเก่าที่เข้ามาชมยาย ยายเอิ้นเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะเด้อ มากินแซ่บๆ นำยาย ยายสิพาจีกปลาแดก <laughs> พี่น้อง อีปูมันมัน ปูนาตัวน้อยๆ มาจ้ะ เพิ่นมาขาย เพิ่นแกะให้พร้อมดีๆ เรามาล้างเอา มีข้าวเหนียวพร้อมจ้ะ มันมีเมนูซ่อนอยู่ในนี่เมนูหนึ่งอยู่จ้ะล่ะ ลอยตำใส่อยู่เด้อจ้ะนี่ ได้ลักตำใส่นะ ไปถ้าจำเป๊ะๆ ไปตะกี้ เมนูลี่ <laughs> เมนูแซ่บลี่ พี่น้อง เนื้อแดงเกลืองๆ อยู่ <laughs> ป๊าดโธ่ มาเด้อจ้ะ เบิดสุผู้สุคนละจ้ะ กินนำยาย ป๊าดโธ่ แซ่บๆ จ้ะ ยายฟันบ่ดีดอกจ้ะ แต่ยายมักส้มทุกอย่างนั่นล่ะ ถามว่ายายกินหมดบ่ กินหมดจ้ะ ยายกินหมดทุกเมนูที่ยายตำส้มตำเมี่ยงตำหยังก็ซ่าง สิจานน้อยจานใหญ่ยายก็กินหมด ยายมักกินส้มแหมจ้ะ หมดทุกเทื่อ ตำน้อยตำหลายก็กินหมดคือเก่า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายเด้อจ้ะ พี่น้องใหม่พี่น้องเก่าที่เข้ามาชมยาย ทีมช่างทำเล็บทำสปา ทำซัมมิงกับกระปุกเนื้อสปาที่ชมยายทุกมื้อทุกมื้อ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆล่ะจ้ะ ที่เข้ามาชมนะจ้ะเนาะ พี่น้องใหม่พี่น้องเก่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งเมืองนอกเมืองนาเมืองฝั่งไทย ยายขอบคุณหลายเด้อจ้ะ สำหรับคอมเมนต์เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะ สวัสดีจ้า